ง
สวัสดีครับ ชาว YouTube
ข้าวผัดไข่
Facebook
เอ๊ะเอา
ทั่วโลกทั่วประเทศไทยครับ วันนี้จะพามาชม รายการอาหารตามสั่งนะครับ วันนี้วันที่ 12 เดือน 8 พ.ศ. 2522 นะครับ
เขาเติมน้ำมันแล้วเขาให้มาเลย
เวลา 5 โมงเย็นครับ วันนี้ตรงกับวันแม่นะครับ
ข้าวผัด
สวัสดีทุกคนนะครับ ทั่วโลกทั่วประเทศ อาหารตามสั่งของเราเหมือนเดิม
ต้นขนมพอดี
นะครับ เมนูที่ร้านนะครับ มีทุกอย่างเลย อาหารตามสั่ง สุกี้หน้าหมู รีวิว พามาชมอาหารตามสั่งเลยนะครับ
กี้ยังได้ สุกี้แห้งไป5ถ้วยอยู่
ตามสั่ง นี้ก็จะเป็นกะเพราไก่ กะเพราไก่ เครื่องปรุงก็มี
นี่เผ็ดน้อยใช่ไหม
เทียมพริกบด ใส่ลงไป น้ำมันหอย ผงชูรสรสดีน้ำตาล นี่ใส่ลงไป กะเพราไก่ ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสฝาเขียว ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ลงไป
ซีอิ๊วดำก็ใส่เพื่ออะไร
สีสันสวยงาม ใบกะเพรา ไข่เหลืองน่ากิน นี่ น้ำซุปลงไป ผัดให้เข้ากัน ไข่เจียว อันนี้ไข่เจียวกรอบเหลือง
นี่อะไรต่อข้าวผัด
ไข่เจียวกรอบ
ข้าวผัดไข่เหรอ ลุงอะไรคะ
ฝนมาอีกแล้ว แต่ไม่ตก แต่ครึ้มมาก ขายของหน้าฝนต้องทำใจนะครับ
อ๋อผักโรย
นี่บรรยากาศที่ร้าน ปากซอยพัฒนาการ 68 กทม.
พี่อาขอข้าวกล่องหนึ่งหน่อยพี่
ข้าวผัดไข่ ใส่อะไรเนี่ยผัดไข่แล้วใส่อะไร
ผัดไข่ ไข่อย่างเดียว
เก้ เก้เอาขนมหน่อย เต้าหู้เต้าหู้บอกยับ
ไหนข้าวสิข้าวกล่อง ตรงนี้พี่ก็
เอา เส้นหมี่ราดหน้านะเอากุ้งกับหมู ถุงหนึ่งในตลาดนะ มีคนส่งหรอ
อ๋อ มีเดี๋ยวให้น้องไปส่ง
เออนะหมูกับกุ้งเส้นหมี่ราดหน้า
ตีเส้นหมี่แล้วหน้าเขียนไว้หน่อยหมูกับกุ้ง
นี่ข้าวผัด เครื่องปรุงก็มี ผักคะน้าหอมหัวใหญ่ เกลือเทศเครื่องปรุงก็ ซอส ซีอิ๊วดำ ผงรสดี ชูรสน้ำตาล ผัดให้เข้ากันเลยนะ ผัดให้เข้ากันเลยอย่างนี้ หอมมาก
ตีกล่องมา ลืมลุง ข้าวไก่ราดข้าวเหรอ
นี่ รายการอาหาร กุ้งปลาหมึกหมูหอยลายก็มี ปลาตามสั่งอย่าง กะเพราไก่
แต่คนที่ตกต่างจังหวัดนี่
ตก
ตกต่างจังหวัด
ตกภาคเหนือ
กะเพราไก่ขายดี เนี่ย
ขายดีน้ำส้ม
ชื่ออะไรนะ
เครื่องปรุง พริกกระเทียม ใส่ลงไป น้ำมันหอย น้ำตาล ผงชูรสรสดีใส่ลงไป อย่างละครึ่งช้อนชานะครับ ซีอิ๊วฝาเขียวใส่ลงไป กะเพราง่ายๆลองหัดทำที่บ้านได้นะครับ เป็นกะเพราไก่กะเพราหมูก็ใช้สูตรเดียวกันหมด ใส่น้ำลงไป ผัดให้เข้ากัน นี่ รสชาติก็เริ่มหอม นี่ โอ้โห
ใช่กะเพราไม่ได้ กะเพราใส่ไหม
นี่ต้มยำ
กะเพราใส่ไหม
ต้มยำอะไร เชฟ ต้มยำอะไรเนี่ย น้ำใสอ่ะ ต้มยำอะไรทะเลหรือรวม
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งเดียว
กุ้งกับปลา
กุ้งกับปลาน้ำใส
น้ำใส
นี่กุ้งกับปลาน้ำใส โอ้ยเดือดหอม
สุกี้น้ำนะ
กินมาก
สุกี้น้ำอะไรนะสิ
สุกี้น้ำหมู
มีอะไรต่อ เมื่อกี้มีแค่สั่งราดหน้าป่าวะ
ใช่ แล้วหน้าหมูกุ้งเส้นหมี่
สุกี้น้ำหมู
เส้นหมี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่เปิดมา
เมนูทอดปลาผัดผักรวม ทอดปลาผัก ทอดปลาผัดผักรวม
จ้า
นี่ ทอดปลาผัดผักรวม
อันนี้ปลาพริกแกง เป็นกับข้าวอันเนี้ย โอ้ย
ปลาพริกแกง ทอดปลาก่อนเลยครับ ทอดปลานี่จะเป็นปลาเดอรี่นะซื้อมาได้เลย ทอดให้เหลืองให้สุกก่อน ปลาพริกแกง ทอดปลาให้เหลืองเลยปลาพริกแกง
ได้แล้วครับ
70 บาทลูก ไข่เจียวค่ะ
ทอดปลาให้สุกแล้ว ปลาทอดผักรวมครับ นี่เครื่องปรุงกระเทียมลงไปแล้ว ผงชูรสรสดี น้ำตาล น้ำมันหอย ผัดเข้าไป ผัดให้เข้ากัน โอ้หอม โอเค ผัดให้เข้ากัน